จากกรณีที่นายอัจฉริยะได้มีการไลฟ์สดเล่านิทานลอยๆถึงยายคนหนึ่งเป็นนักเล่นการพนันตัวยงอยู่มาวันหนึ่งมีคดีความคิดว่าได้เงินมหาศาลหลายสิบล้านบาทวางแผนทุกรูปแบบไม่เคยสนคดีความจะเป็นอย่างไรสนแต่ว่าจะได้เงินเท่าไหร่พยายามพูดคุยกับผู้ต้องหาที่เป็นโจทก์เพื่อเรียกร้องค่าใช้จ่ายเพราะอยากได้เงินไปเล่นการพนันและนายเดชากิติวิทยานันท์อดีตทนายความของแม่แตงโมที่ปัจจุบันอยู่ในสถานะเพื่อนออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่นายอัจฉริยะให้สัมภาษณ์ว่ากำลังเตรียมร่างคำฟ้องแม่แตงโมไม่ต่ำกว่า10คดีนั้นตนมองว่านายอัจฉริยะขี้โม้ซึ่งตนได้พูดคุยกับแม่แตงโมอยู่ตลอดในฐานะเพื่อนกันคุณแม่บอกว่าเชื่อนายอัจฉริยะไม่กล้าฟ้องจริงถ้าจะฟ้องจริงก็เอาเลยคุณแม่รออยู่แต่คุณแม่ไม่กลัวและถามว่าแม่ทำอะไรผิดจะมาฟ้องเรื่องอะไรถ้ามีการฟ้องจริงๆคุณแม่ก็อาจจะดำเนินคดีกลับแต่ตอนนี้คุณแม่เชื่อว่านายอัจฉริยะแค่โม้ไปเรื่อยเป็นคนพูดโดยไม่มีหลักฐานขนาดหลักฐานเรื่องฆาตกรรมที่พูดมานานจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็น เรื่องนิทานของอัจฉริยะแม้จะบอกว่าเล่านิทานไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ฟังดูแล้วก็รู้ว่ากำลังใส่ความคุณแม่ซึ่งตนได้รายงานเรื่องนี้ให้คุณแม่ทราบแล้วคุณแม่ยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริงเรื่องเล่นการพนันคุณแม่ก็ยืนยันว่าไม่เคยเล่นการพนันไพ่ยังเล่นไม่เป็นเลยการเล่านิทานทำให้คุณแม่เสียหายคุณแม่สามารถไปดำเนินคดีได้ทันทีซึ่งตอนนี้คุณแม่บอกว่ากำลังตัดสินใจนั้นล่าสุดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกล่าวว่าวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนนี้เวลา 10 นาฬิกาสภ.พระประแดงจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณแม่ของแตงโมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาคนแก่แบบนี้เดินขึ้นโรงพัก 10 คดีก็ขี้แตกแล้วจนกว่าจะไปถึงศาล นายอัจฉริยะกล่าวต่อว่านายสั่งมาว่าอย่าไปให้ราคาคุณแม่จะลุยฟ้องอย่างเดียวส่วนที่คุณแม่จะฟ้องกลับตนอยากให้คุณแม่โทรหาปอบ่อยๆช่วยบอกว่าปอแม่แย่แล้วตนมั่นใจว่าฟ้องกลับไม่ได้เพราะสิ่งที่เขาพูดทำให้ตนเสียหายมากตอนนี้กำลังพิสูจน์ความเป็นแม่ลูกกับแตงโมว่าเป็นแม่แตงโมจริงหรือไม่สิ่งที่ทำให้สงสัยเพราะแม่ไม่มีเลขบัตรประชาชน13หลักในการแจ้งความเป็นแม่ลูกนี่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ถ้าพิสูจน์ว่าไม่เป็นเรื่องจริงทุกอย่างจะโมฆะทั้งหมด